Backup การ์ตูนที่คุณชอบไว้ด้วย คือหัวข้อนี้อาจจะฟังเหมือน clickbait ไปหน่อยนะ แต่ว่าอยากพูดมานานแล้วล่ะ ที่มาของหัวข้อนี้เนี่ยก็มาจากเมื่อปีที่แล้วในเดือนธันวา ก็คือ Voltron Legendary Defender ถูกถอดออกจาก Netflix แล้ว เฉพาะในต่างประเทศเท่านั้น ในไทยแล้วเนี่ยที่ผมดูล่าสุดคือยังมีอยู่ ซึ่งผมก็แปลกใจนะที่ได้ข่าวนี้ เพราะตอนแรกอ่ะผมเชื่อว่าซีรีส์ที่มีคำว่า Netflix Original Series เนี่ยมันคือ Netflix ออกทุนให้ ฉะนั้นมันจะอยู่ในช่อง Netflix ไม่ไปไหน แต่ผมคิดผิดอะปรากฏว่ามันแค่ทำสัญญาเฉยๆว่าจะทำการ์ตูนให้ Netflix แต่ไม่ได้แปลว่าอยู่ไปตลอด พอถึงจุดหนึ่งสัญญาหมดก็ต้องถอดออกไป และจะไม่ใช่แค่ Voltron อย่างเดียว Trollhunters และ She-Ra ก็จะออกตามไปด้วย ซึ่งถ้าถามว่ามันไปไหน ก็เดาว่าไป Streaming อื่นอย่าง Amazon Prime หรือไม่ก็ Peacock ซึ่งเป็น Streaming ของ เอ็น บี ซี Universal ซึ่งก็มี Comcast เป็นบริษัทแม่อีกทีหนึ่ง ทีนี้ตอนที่ข่าวออกมาใหม่ๆเนี่ย คนแบบกลัวกันมาก เพราะว่า Voltron เนี่ย ดูได้เฉพาะใน Netflix เท่านั้น ไม่มีที่อื่นให้ดู แผ่น ดี วี ดี มีขายไหม มีแต่ป่านนี้หมดเกลี้ยงไปแล้วคงหาซื้อไม่ได้แล้ว และที่สำคัญคือไม่ได้ทำทั้งซีรีส์ มีขาดบางซีซั่นไป มันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าการ์ตูนลง Streaming อย่างเงี้ย มันก็ดีที่ราคาถูก แต่ถ้าวันใดมันออกจาก Streaming เมื่อไหร่ปั๊บ จบเห่ครับ และนั่นแหละที่ผมอยากพูดถึงก็คือ Streaming เนี่ยมันมีปัญหามันมีภัยแฝงอยู่ ซึ่งผมไม่รู้พวกคุณสังเกตกันไหม หรือพวกคุณฉุกคิดบ้างหรือเปล่า ฉะนั้นผมเลยจะพูดวันนี้หนึ่งแล้วกัน อย่างแรกเลยนะก็คือ ownership หรือการเป็นเจ้าของ ในวิดีโอรีวิว Star Trek Prodigy เนี่ย ผมได้พูดคำนี้ไว้ว่า ส่วนใครที่ดูแล้วชอบมากๆ ผมแนะนำให้ซื้อ Blu-ray เก็บไว้ ผมเองเนี่ยถ้ามีเงินคงเก็บ Blu-ray แน่นอน ถึง Streaming มันจะดีที่จ่ายน้อยดูได้เยอะ แต่เนื้อหาใน Streaming เนี่ยมันไม่ใช่ของเรา เราควบคุมไม่ได้ ซื้อแผ่นแบบนี้มันเป็นของเรา เราควบคุมได้ ซึ่งมันสื่อถึงอันนี้แหละครับ คือการที่คุณมีแผ่น ดี วี ดี เนี่ย หรือแผ่น Blu-ray เนี่ย คุณเป็นเจ้าของมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครสามารถพรากมันไปจากคุณได้นอกจากแผ่นเสีย ซึ่งมันตรงข้ามกับ Streaming ที่ถ้าวันใดสัญญามันหมดลงปั๊บ เขาบอก เอ้ย ถอดออกแล้วกันนะ เหมือนมันมีเรื่องหนึ่งอะที่ดังๆอยู่อะก็คือไอ้ Sony กับ Discovery ตกลงสัญญากันไม่ได้ Sony ก็เลยประกาศว่าทุกรายการของ Discovery ใน PlayStation Network ทุกรายการจะถูกถอดออกไปหมด ต่อให้คุณซื้อไปแล้วก็ตาม ก็ถอดออกครับ ไม่ให้ดูอีก คนก็ด่ากันสิครับ จนกระทั่งสุดท้ายเขาบอกว่า เออตกลงกันได้แล้ว ไม่ไม่ถอดออกแล้วล่ะ ก็จบไป ฉะนั้นเนี่ยแหละครับ การเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่งมันถึงสำคัญมากๆ ฉะนั้นที่คุณเห็นผม ชอบแบบโพสต์ไอ้แผ่น Blu-ray มาโชว์เนี่ยไม่ได้อยากโชว์อวดรวยเลยนะ ไม่ใช่จริงๆผมไม่ได้รวยซ้ำ แต่เวลาผมเห็นการ์ตูนที่ผมชอบปั๊บผมจะพยายามซื้อแผ่นมาเก็บไว้ ยุคนี้เนี่ยนะ บริการพวกเหมาจ่ายอย่างไอ้ Streaming หรือว่าไอ้ Game Pass อะไรเงี้ยมันก็ดีอะราคามันถูกอะมันเหมาเกมเล่นได้เหมาหนังดูได้อะไรเงี้ยมันก็ดีอะ แต่การที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าเขาควบคุมมันได้เขาอยากถอดเมื่อไหร่ก็ถอดได้แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ร้องเรียนเลย อย่างผมเนี่ยใช้ Steam ผมก็ไม่ค่อยชอบที่เราซื้อแค่สิทธิ์ในการเล่นเกมมาไม่ได้ซื้อตัวเกมมา แต่อย่างน้อยอ่ะ Steam มันยังแฟร์ตรงที่ว่า ถ้าเกมโดนถอดคุณยังโหลดเล่นได้ ถูกไหมอย่างไอ้เคสที่ดังสุดก็คือไอ้ Rocket League ที่ Epic Games ซื้อไปก็เลยถอดออกจาก Steam เลยแต่คนที่มีอยู่แล้วก็ยังเล่นได้เรื่อยๆ ฉะนั้นฝั่งคอนโซลเนี่ยก็เลยมีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าเขาซื้อเกมเป็นแผ่น ฉะนั้นต่อให้มีปัญหาอะไรยังไงตามแต่เขายังมีเกมเล่นอยู่ กับอย่างที่สองเนี่ย การถูกเปลี่ยนแปลงเนื้อหา อ่ะผมจะดูนิดนึง นี่เป็น ดี วี ดี My Little Pony Friendship is Magic ที่ผม ภาคภูมิใจมากๆที่ได้ซื้อเก็บไว้ เป็น ดี วี ดี แผ่นแรกที่ที่ซีรีส์นี้ทำออกมา แต่ที่มันพิเศษมากๆของแผ่นนี้ครับคือมันมีตอน The Last Round Up และถ้าคุณเป็นแฟนเรื่องนี้ครับคุณจะรู้ครับว่าตอน The Last Round Up มันเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ เหตุการณ์เดอร์ปี้พูดเป็นครั้งแรกแล้วเกิดดราม่าขึ้นมาเมื่อผู้ปกครองไปร้องเรียน ว่าไม่ชอบ ที่ตัวละครทำอย่างนี้มันเหมือนเป็นการล้อเลียนคนเป็นออทิสติก เขาก็เลยต้องเอากลับไปแก้ใหม่ ทำให้ The Last Round Up หลังจากนั้นทุกตอนเนี่ยกลายเป็นตอนที่แก้แล้วก็คือตัดชื่อเดอร์ปี้ออกและ แก้ตาไม่ให้เหล่ ยกเว้นแผ่น ดี วี ดี นี้ครับเพราะมันผลิตก่อนที่เขาจะแก้ตอน พูดง่ายๆคือ ตอนนี้ uncensor ครับ แน่นอนฟังดูอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะส่วนหนึ่งคือถ้าเกิดคุณค้นดีๆนะมันมีแหล่งค้นให้ค้นแหละ คุณสามารถหาตอน The Last Round Up แบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี Uncensor หรือที่เดที่ยังมีเดอร์ปี้อยู่ก็ยังหาได้ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่นี่แหละครับคืออีกปัญหาหนึ่งของการไม่ได้เป็นเจ้าของนั่นคือในเมื่อคุณไม่ได้เป็นเจ้าของ เขาก็สามารถดัดแปลงแก้ไขโดยที่คุณไม่มีสิทธิ์ร้องเรียนอะไร ซึ่ง หนึ่งในเรื่องที่เห็นแล้วเนี่ยสงสารคนสร้างที่สุดก็คือกรณีของ Final Space เป็นการ์ตูนผู้ใหญ่แนวไซไฟตลกที่มีเนื้อหาซีเรียสอยู่บ้าง เรื่องนี้ทำลง Streaming ที บี เอส Adult Swim แล้วก็ Netflix แต่วันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ค่าย Warner รวมกับ Discovery และมีการเปลี่ยน ซี อี โอ กันแล้วบริษัทขาดทุนหนักมาก เลยต้องทำการ tax write off หรือลบเรื่องนี้ออกจากสารระบบเพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยทีมงานที่ทำเรื่องนี้ ซึ่งนี่เป็นกฎหมายในอเมริกานะ แต่อย่าถามว่ามันเป็นยังไง เพราะผมไม่ใช่นักกฎหมายนะ อย่างที่ผมเคยบอกไป ผลคือโอแลนโรเจอร์สผู้สร้างแกออกมาปรี๊ดแตกหนักมาก ด่ากราดใหญ่เลยว่าเรื่องนี้จะถูกลบออกไปไม่ได้ดูอีก แปลว่าวิธีเดียวที่เราจะได้ดูคือ ดูดมาเก็บไว้เองเท่านั้น หรือใช่ครับ นั่นคือเราจะต้องละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเอง Do what you want cause a pirate is free you are a pirate เพราะอย่างกรณีของ Final Space เนี่ย โอเว่นเองก็ออกมาขอบคุณคนที่แชร์ไฟล์หนังงานแกนะ เพราะอย่างน้อยอ่ะ มีไฟล์อยู่แบบนี้การ์ตูนมันไม่ตายไปไหน คนอื่นๆน่ะที่มาทีหลังก็ยังดูได้อยู่ ดังนั้นก็เนี่ยแหละครับ มันเลยมีประเด็นออกมาแบบนี้แหละว่า ถ้าคุณรักการ์ตูนเรื่องไหน ซื้อแผ่น ซื้อแผ่นไม่ได้เหรอ เป็นโจรสลัดครับ เพราะเป็นวิธีเดียวที่คุณจะอนุรักษ์การ์ตูนที่คุณชอบเอาไว้ได้ คือวิดีโอนี้เนี่ย ผมไม่ได้สนับสนุนการเป็นโจรสลัดหรือการไปล่องเรือหาวันพีซอะไรทั้งนั้นนะ แต่แค่จะบอกว่าในยุคนี้เนี่ยนะ บริษัทใหญ่ๆเนี่ย เขาไม่อยากให้คุณเป็นเจ้าของ อย่าง Adobe ก็ไม่ให้คุณซื้อ Photoshop แล้ว คุณได้แต่เช่า Microsoft ก็ถึงแม้มี Office ให้คุณซื้อ แต่เช่าถูกกว่ามาก เพื่อผลักดันให้คุณเช่า แล้วพอคุณไม่ใช่เจ้าของ เขาก็สามารถที่จะควบคุมเปลี่ยนแปลงตามที่เขาต้องการได้ โดยคุณอาจจะไม่มีสิทธิ์ร้องเรียนเลยก็เป็นไปได้ ฉะนั้นที่ผมบอกวิดีโอนี้ไม่ได้สนับสนุนหรือชักจูงหรือชี้นำให้คุณละเมิดลิขสิทธิ์ แต่แค่บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วพวกคุณพิจารณาเอง แล้วก็เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแต่ในวงการการ์ตูนนะ วงการเกมก็มี อย่างในกรณีของ live service อะที่แบบพอปิดตัวไปแล้วทำไงอะก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมมีอีกแง่มุมหนึ่งให้คิดนะ พวกโจรสลัดเนี่ยที่แบบทำ BitTorrent หรือว่าเปิดเว็บดูหนังเถื่อนอะไรพวกเนี้ยกลายมาเป็นกลุ่มคนที่มีส่วนร่วมในการเก็บรักษาหรืออนุรักษ์ผลงานเอาไว้ ที่อาจจะหาไม่ได้อีกแล้ว โดยเก็บไว้ในรูปแบบของเว็บดูหนังเถื่อน ไม่ก็ BitTorrent อะไรพวกเนี้ย ดังนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ถ้าชอบพยายามหาทำเป็นเจ้าของให้ได้ ถ้าวันใดวันหนึ่งมันหายไป คุณจะมีของคุณอยู่ครับ วิดีโอนี้แค่นี้แหละครับ ผม LimeSherbet ลาละ